บรรยากาศหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้อง
ก็ต่อครับ
ทางครัว ตำบักหุ่งโป๊กๆค่ะ อาจารย์เป็นตำบักหุ่ง แต่แซ่บให้
หอมไม่ได้แซ่บเลยหอมบักนาวไหม
เออ
มือเนาะ หอมบักนาวใส่เปียกมัน
บรรยากาศหลังเวที เตรียมพร้อมพี่น้อง
เออโอเค
หัวหน้ายังบ่ทันมาอยู่ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้มาไอ้ตรงจุดนี้
ลุงเอ้ยมันจะใส่วันผมที่รถกระเทียมเนาะ
ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
พ่ออยู่เนี่ย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายติกัน
อยู่เนี่ยของผมบ่ใส่หยัง
เออบ่ใส่หยังมาดี
นี่ก็ต้องตีเลย
โอ้ฟังเสียงโคกก็แซ่บแล้วค่ะอาจารย์
ดนตรีก็เก่งตำตัวก็แซ่บเด้ออาจารย์
ไปค่ะพี่น้อง
เอาบ่